นกมันมันจ้าพี่น้อง ซิมรสได้เลยจ้าพี่น้อง มื้อนี้เป็นเมนูนกจ้าพี่น้อง เศรษฐกิจบ่ดีก็นี่แหละจ้า กินอาหารป่าไปก่อน มื้อนี้เราสิพาอ่าพามาออมนกเด้อจ้าพี่น้อง ออมใส่อั่นต้นหอม กับหมากแข้งหรือมะเขือพวงจ้า ได้นกมาแล้วเราก็ มาแผ่เอาไส้ออกเอาเครื่องในออกทำความสะอาดก่อนจ้าพี่น้อง มันคือเก่าล่ะจ้านก ก่อนสิเบิ่งคลิปแล้วก็ฝากพ่อแม่พี่น้องจักหน่อยแหน่เด้อจ้า ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์และนำแหน่เด้อจ้าพี่น้อง สิได้มีกำลังใจหาคลิปดีๆมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจ้า หลังจากเราคั่วแล้วล้างทำความสะอาดแล้วจ้าพี่น้องเราก็สินำมาสับจ้า สับเป็นชิ้นเลยจ้าพี่น้อง เรียบร้อยแล้วจ้า อ่อมตัวเดียวจ้าพี่น้องมื้อนี้ ก่อนสิอั่นอ่อมก็มาตัดผักหอมก่อนจ้าพี่น้อง ใส่ทั้งต้นทั้งดอกแล้วจ้า นี่แหละจ้าผักหอม ส่ำนี้ก็ไปจะประหยัดย้อนจ้าพี่น้อง ตัดผักหอมกันจ้า หลังจากตัดหอมมาแล้วเราก็นำมาหั่นจ้า ล้างเรียบร้อยจ้าของรัฐ ตำพริกกับหอมแดงจ้า มื้อนี้เราใส่พริกแห้งแล้วจ้าพี่น้อง มันค่อยสีสันสวยงาม ตำพริกแล้วแล้วเราก็สินำพริก ที่ตำจ้าพี่น้อง ใส่ลงไปในนกเลย นกเราก็มาใส่หม้อ หรือกระทะก็ได้จ้า ตามด้วยตะไคร้ทุบเด้อจ้า มื้อนี้ละใส่กระทะจ้า ต่อไปก็ปรุงรสเลยจ้าพี่น้อง เกลือจ้า ตามด้วยชูรส ถ้าบ่มักก็บ่ต้องใส่ รสดีจ้า ขาดบ่ได้จ้าพี่น้อง น้ำปลาร้าคือเก่าล่ะจ้า เครื่องปรุงอาหารอีสานมีบ่กี่อย่าง น้ำล้างครกลงไปจักหน่อยจ้า หลังจากนั้นนำไปตั้งไฟจ้า นำมาคั่วก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ให้นกเขามีกลิ่นหอม นี่แหละจ้า เราใส่พริกแห้ง สีสันมันสิน่ากิน นกมันๆจ้าพี่น้อง หลังจากนกสุกประมาณนึงแล้วเราก็เติมน้ำจ้า รอน้ำเดือดจ้า ช่วงนี้ก็ใส่พริกลูกโดดลงไปได้เลยจ้าพี่น้อง เพิ่มสีสันและความเผ็ด หากผู้ใดมักเผ็ดจ้า แต่บอกถึงรัดบ่มักเผ็ดดอกรัดใส่ให้มันมีสีสัน สวยงามจ้าพี่น้อง แต่บางเทื่อก็กินจ้า เพราะว่าถ้ามันบ่เผ็ด เก็บผักอีตู่ไปใส่จักหน่อยจ้า เพิ่มความหอม น้ำเดือดแล้วจ้าพี่น้อง ใส่ต้นหอมลงไปจ้า ตัดมาเบิดกระถางเลยจ้ามื้อนี้ ตัดมาแล้วมันก็ปลงใหม่คือเก่าจ้า บางอันก็ตัดบ่เบิด เห็นหลายๆจั่งซี้ยุบเด้อจ้าพี่น้อง ยังน้อยๆ อ่อมแบบน้ำอุจุเด้อจ้า มันค่อยสิแซ่บ ซิมรสได้เลยจ้าพี่น้อง หืมนัวเลยจ้าพี่น้อง พอดีเลยจ้าแซ่บคัก สุดท้ายจ้า ผักอีตู่จ้า ที่จริงอันถ้าเราใส่ต้นหอมแล้วบ่ต้องใส่ผักอีตู่ก็ได้เด้อจ้า แต่ว่าถ้าเราใส่ผักอีตู่มันก็สิมีเพิ่มความหอมเข้ามาอีกจ้าพี่น้อง เพราะว่าต้นหอมหรือดอกหอมนี่ ทั้งต้นหอมทั้งดอกหอมนั่นล่ะ มันก็หอมอยู่แล้วจ้า ใส่ผักอีตู่ก็เพิ่มรสชาติเข้ามาอีก แล้วล่ะจ้า อ่อมนก ใส่ผักหอม พร้อมเสิร์ฟจ้า เรียบร้อยจ้าพี่น้อง น่ากินบ่จ้า นกมันมันเด้อจ้าพี่น้อง นกมันมัน แล้วซื้อเขาเจ้ามาตัวละห้าสิบบาทจ้าพี่น้อง ก็แล้วคาบข้าวอยู่จ้า เศรษฐกิจบ่ดี ก็กินอาหารป่านี่ล่ะจ้าพี่น้อง เด็กน้อยนำบ้านเพิ่นนั่นเอามาขายให้ ถ้ามักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ รัดนำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปล่ะจ้าพี่น้อง สิได้มีกำลังใจดีๆเฮ็ดคลิปต่อไปจ้า เดี๋ยวเราสิพยายามหาคลิปดีๆมาฝากจ้าพี่น้อง อันนี้เป็นเมนูอาหารอีสานบ้านๆ หากินยากแหน่จักหน่อยจ้า ผู้ใดบ่มีนกกะไก่ก็เฮ็ดคือกันได้เด้อจ้าพี่น้อง ลองไปดัดแปลงเอา กินกับข้าวเหนียวร้อนๆล่ะจ้ามื้อนี้ เป็นตาแซ่บคัก ก็บ่เป็นตาแซ่บแล้วจ้าพี่น้องแซ่บอีหลีจ้า เพราะว่านกมันนั่น เนื้อมันน้อยก็จริงจ้าพี่น้อง แต่ว่ามันสิมีความมัน แซ่บกว่าเนื้อไก่จ้า ผู้ใดบ่เคยกิน สำหรับคลิปนี้รัดก็ขอตัวแล้วเด้อจ้าพ้อกันคลิปหน้าคือเก่าละจ้า ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆสุขคนจ้า ขอบคุณที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมจ้า คลิปนี้ไปแล้วจ้า พี่น้องขอตัวไปกินข้าวก่อนจ้า มาเด้อจ้ากินนำกันจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า